ผักลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านมีวิธีทำซุปบักเขือนะคะ ที่บ้านชอบทานมากๆนะคะ คุณพ่อบ้านทำให้ทานบ่อยๆนะคะ วันนี้แม่บ้านจะแสดงฝีมือเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ ก็มีตามนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะไว้ใต้คลิปไว้ให้นะคะ เราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าต้องใส่ยังไงเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ เริ่มแรกนะคะ ตั้งน้ำสะอาดพอท่วมมะเขือนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะ แล้วก็เนื้อปลานิล1ชิ้นค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จแล้วนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้2ช้อนโต๊ะค่ะ ปิดฝาต้มให้เขาเดือดให้เขาสุกนะคะ อันนี้ปลาสุกเรียบร้อยมะเขือสุกแล้วเราก็ใส่เห็ดฟางลงไปต้มนะคะ ต้มสักพักหนึ่งนะคะ ก็สุกเรียบร้อยดีแล้วนะคะ เราก็เช็คดูเนื้อปลาสุกเรียบร้อยแล้วเราก็พักไว้นะคะ เรามาทำในส่วนของพริกนะคะ หอมแดงกระเทียมนะคะ คั่วให้หอมนะคะ ให้สุกดีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแดงจินดา พริกขี้หนู พริกหยวกลงไปคั่วค่ะ คั่วให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ประมาณนี้สุกแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เราก็นำมาใส่ครกลงโขลกนะคะ ตำให้เขาพอหยาบๆนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราใส่เนื้อปลา แกะเนื้อปลานิลที่เราต้มใส่ลงไปค่ะ ใครจะใช้เป็นปลาทูก็ได้นะคะ นำมาต้มแล้วแกะแล้วก็ใส่ลงไปได้เหมือนกันนะคะ ตำเนื้อปลาพอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดฟางลงไปนะคะ เห็ดฟางที่เราต้มนะคะ เห็ดฟางนี่แม่บ้านเก็บไว้ประมาณเกือบ2เดือนแล้วนะคะ ยังสดแล้วก็เด้งดึงเหมือนเดิมเลยนะคะ แม่บ้านมีคลิปการเก็บเห็ดฟางไว้นะคะ เลื่อนดูได้นะคะ ตำให้เห็ดฟางเขาเข้ากันดีนิดนึงนะคะ มะเขือเปราะต้มสุกใส่ได้เลยค่ะ ใช้มะเขือที่อ่อนหน่อยนะคะ จะได้หวานอร่อยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านลองชิมดูก่อนนะคะ ต้องใส่น้ำต้มมะเขือนะคะ ที่ใส่น้ำปลาร้าต้มมะเขือไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ ใครจะใส่มากน้อยตามชอบเลยนะคะ น้ำปลาร้านี่นะคะ ผงนัวใส่ได้เลยนะคะ ชิมอีกทีนึงนะคะ แม่บ้านขอเพิ่มเป็นน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ รสชาติที่แม่บ้านชอบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วได้ที่แล้วเราใส่ต้นหอมใบสะระแหน่ลงไปได้เลยค่ะ ใครที่ไม่ทานปลาร้านะคะ ก็ใส่น้ำปลาแทนเลยนะคะ ใส่น้ำต้มสุกนะคะ แทนได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านไปจัดใส่จานพร้อมผักนะคะ น่าทานมากๆ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ ต้องลองนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองคำเดียวไม่พอนะคะ สงสัยแม่บ้านจะหิวข้าวนะคะ จิ้มกับผักนะคะ ดูสิคะ น่าทานนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทานผัก ทานปลานะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ หาก็ไม่ยากนะคะ ผักในบ้านเราเยอะแยะเลยค่ะ ชอบผักอะไรก็ต้มลวกลงไปเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดมากๆนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ว่าเมนูหน้าของเราจะเป็นเมนูอะไรนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ